คือเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุคุณนิตินาถฮะก็ตอนประมาณสัก หกโมงครึ่ง พี่น้องประชาชนที่เขาอยู่แถวสีลมแยกศาลาแดงก็ไปรวมกลุ่มกัน มีกลุ่มคนรักสีลมประมาณสี่ร้อยกว่าคนก็ปักหลักชุมนุม โดยถือธงชาติเป็นสัญลักษณ์บริเวณสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง แล้วก็เคลื่อนตัวไปยังสี่แยกศาลาแดง จุดที่กลุ่มนปชเนี่ยเข้าตั้งค่ายไม้ไผ่อยู่ฝั่งตรงข้าม คือเขาตั้งค่ายไม้ไผ่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ จากนั้นก็ทางกลุ่มประชาชนคนที่อยู่สีลมเนี่ยเขาก็นำป้ายผ้าที่เขียนข้อความโจมตีกลุ่มคนเสื้อแดงคัดค้านเรื่องการยุบสภาไปขึงที่เกาะกลางถนนของสี่แยก ก็ทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงไม่พอใจวิ่งกรูไปที่เกาะกลางถนนจนเกิดการโห่ร้องปะทะคารมด่าทอกันหลายหลายรอบ เจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าจะวุ่น ก็เลยพยายามจะป้องกันเอารถควบคุมผู้ต้องหานี่สี่ห้าคันไปจอดบล็อกเอาไว้ เกรงว่าสองฝ่ายจะมาปะทะกัน มันก็ตึงๆช่วงประมาณนี้ครับ หกโมงครึ่งกว่าๆบรรยากาศก็ชักจะเครียด ปรากฏว่าพอทุ่มครึ่งปั๊บ บรรยากาศตึงเครียดขึ้นอีกรอบหนึ่งเพราะมีเสียงระเบิดดังตุ้มตุ้มตุ้ม สามครั้งฮะ ตอนทุ่มครึ่งนะครับ โดยระเบิดจุดแรกเนี่ยเมื่อวานทาง ฝ่ายโฆษกสชแถลงเกิดขึ้นที่บริเวณหลังคาของรถไฟฟ้าศาลาแดง จุดแรกนะครับมันขึ้นไปบริเวณชั้นสามอ่ะบนสถานีรถไฟฟ้าดังตุ้ม ก็หลังคาเป็นรูโหว่ จุดที่สองบริเวณหน้าโรงแรมดุสิตหนึ่งลูกและก็จุดที่สามบริเวณหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาหนึ่งลูก พอมีเสียงระเบิดดังขึ้นคนที่ปักหลัก ชุมนุมอยู่ข้างล่างเป็นกลุ่มเสื้อหลากสีก็ตกใจแตกตื่น วิ่งหาที่หลบกัน ทางกาดนปชฝั่งตรงข้ามก็รีบขึ้นประจำการยืนสังเกตการดู โดยในช่วงนี้เองครับทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบโกลาหลเลยครับเพราะมันมีระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวติดต่อกันสามครั้งขึ้นไปตรวจสอบบนจุดสูงว่ามีใครซุ่มยิงลงมาหรือเปล่าเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ด้วยบางส่วน ก็ปรากฏว่า พอขึ้นไปที่ชั้นสามของสถานีรถไฟฟ้าเป็นจุดที่ระเบิดตกจุดแรก หลังคาของสถานีเกิดรูโหว่กว้างประมาณเมตรหนึ่งฮะ โดยบริเวณรอบๆยังพบสะเก็ดระเบิดคล้าย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกกระจายอยู่เยอะเลยก็เก็บ ไว้เป็นหลักฐาน จุดที่ระเบิดสามจุดแรกเนี่ยครับมีคนบาดเจ็บ เบื้องต้นทราบชื่อชื่อคุณบุญเกียรติศรีโพ ศรีโพงามอายุ ยี่สิบสี่ ปีบาดเจ็บที่ข้อเท้าสองข้าง แล้วก็มีผู้ชายชาวต่างชาติ กำลังตรวจสอบชื่อนามสกุลอยู่นะฮะถูกลูกหลงสะเก็ดระเบิดด้วย ก็มีอาการค่อนข้างหนัก ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าอกและร่างกายหลายจุดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน โดยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าสำหรับบรรยากาศบริเวณสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงหลังถูกยิงถล่มด้วย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ก็ปรากฏว่าที่ใต้สถานีรถไฟฟ้ามีกำลังเจ้าหน้าที่ทหาร มารอดูสถานการณ์เนี่ยออกมาตรึงกำลังกันเต็มเลยฮะมาจากหลายพื้นที่ ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ตอนสามทุ่ม ปรากฏว่าประชาชนคนเสื้อหลากสียังชุมนุมอยู่ที่แถวถนนสีลมใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า ก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกกลางผู้ชุมนุมฮะตูมเข้ามา หลังจากที่มีเสียงระเบิดดังขึ้นปรากฏว่ามีคนได้รับสะเก็ดระเบิด โดนตรงหน้าอกร่างกายแขนขา ลงไปนอนเจ็บนับสิบคนฮะมีเสียงร้องดังระงมไปหมด เจ้าหน้าที่ทหารรีบเข้าไปช่วยเหลือลำเลียงผู้บาดเจ็บโกลาหลวุ่นวายไปหมดฮะมีทั้งอุ้มมีทั้งหิ้วคือบางคนก็ดึงแขนดึงขาขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปส่งรถกระบะใครมีรถก็ไปส่งเรียกทั้งรถพยาบาลรถที่อยู่ใกล้เคียงที่พอจะหาได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เนี่ยถูกสะเก็ดที่ใบหน้าลำตัวขาศีรษะบางคนก็มีอาการสาหัสสะเก็ดเข้าที่ช่องท้องช่องอกก็มี ปรากฏว่าผ่านไปอีกห้านาทีระเบิดดังอีกตู้มหนึ่งฮะ สะเก็ดระเบิดตกระเบิดเนี่ยตกอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดขึ้นจุดที่สี่เนี่ย ไม่มากนัก มีผู้บาดเจ็บตรงนี้อีกเยอะเลยครับเขานับรวมเบื้องต้น พบว่ามีประมาณอย่างน้อยยี่สิบรายสื่อมวลชนนี่ก็โดนด้วยนะฮะช่างพงช่างภาพนักท่องเที่ยวแถวนั้นประชาชนคนชุมนุมเข้าใจว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกันที่ถล่มเข้าไปสร้างความโอลหม่านโกลาหล วิ่งหาที่หลบกัน อย่างชนิดที่ อยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจก็หลังจากเกิดเหตุตามรายงานเนี่ยครับมีผู้ที่เสียชีวิต โดยตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าเป็นผู้หญิงฮะ ชื่อคุณธัญญานันท์แถบทองอายุห้าสิบปีเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลเมื่อวานทางผอ.โรงพยาบาลจุฬาคุณหมออดิศรภัทราดูลรายงาน ว่ามีคนเสียชีวิตระหว่างนำส่งก็คือสุภาพสตรีท่านนี้นะครับหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ชาย ยังไม่ทราบชื่อ เสียชีวิตอีกหนึ่งเมื่อวานนี้มีแถลงก็เบื้องต้นณล่าสุดตอนนี้มีเสียชีวิตทั้งหมดสามคนนะฮะตัวเลขก็ยังสับสนอยู่เดี๋ยวยังเช็คอยู่นะฮะคือตอนแรกบอกมีเสียชีวิตหนึ่งเป็นผู้หญิง หลังจากนั้นก็บอกมีผู้ชายเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเสียชีวิตรวมทั้งหมดเป็นสามคนมีบาดเจ็บสาหัส เบื้องต้นเนี่ยแปดถึงสิบคนเมื่อวานตามรายงานทางกระทรวงสาธารณสุขคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการก็บอกเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบกว่าราย เสียชีวิตหนึ่งรายที่โรงพยาบาลจุฬาก่อนจะไปถึงโรงพยาบาล ก็มีที่จุฬาเนี่ยยี่สิบรายมีสาหัสสามกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย มีส่งไปที่โรงพยาบาลสามสิบหกรายมีสาหัสเนี่ยห้าคน โรงพยาบาลเซนหลุยเนี่ยมีสองรายเลิศศิลป์สิบเก้ารายมีสาหัสสอง โรงพยาบาล บี เอ็น เอช หนึ่งรายโรงพยาบาลพระมงกุฎหนึ่งรายโรงพยาบาลตำรวจสองราย รวมแล้วมีผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยประมาณสิบคนนะฮะนี่ฮะคือคือรายงานก็ตัวเลขยังวิ่งขึ้นลงที่กังวลก็คือว่าคนที่บาดเจ็บสาหัส คุณหมอบอกบางคนเลือดออกเยอะเข้าห้องผ่าตัดเป็นการเร่งด่วนบางทีบางกรณีก็มีผ่าตัดทั่วไป สะเก็ดเข้าตามร่างกายอวัยวะสำคัญหลายจุดมีบรรยากาศโกลาหลเมื่อวานตอนช่วงที่หลังจากระเบิดถล่มนะฮะ รวมทั้งสับสนกันที่โรงพยาบาลด้วยฮะลองไปดูเมื่อคืนนี้ฮะ ฮะ อืมนะฮะ บาดแผลฉกรรจ์นะคุณนิธินาถฮะเขาบอกว่าหลังจากเกิด หลังจากเกิดเหตุระเบิดเนี่ยครับ อยู่ในสภาพโกลาหลอยู่ในอารมณ์โกรธ อยู่ในความสับสนวุ่นวาย ก็ปรากฏว่าในช่วงเวลานั้นเองครับมีรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียนมม้าฉอชิงห้าสองหนึ่งสี่กทม มีนายดอนโสสารเป็นคนขับก็ขับรถออกมาจากถนนข้างโรงแรมดุสิตเพื่อจะเข้าสู่ถนนสีลมซึ่งหลังจากเกิดเหตุระเบิดไม่นานเองปรากฏ ทางผู้บาดเจ็บกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อหลากสีเขากำลังกำลังเครียดกันอยู่ ก็ปรากฏว่ารถคันนี้ขับเข้าไปโดยไม่ได้ดูสถานการณ์ผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนั้นก็โกรธแค้นกรูเข้าไปที่รถ สงสัยว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในคนที่ก่อเหตุหรือเปล่า ก็มีการเปิดประตูรถลากเอาคนขับลงมาจากรถและก็รุมประชาทัณฑ์ด้วย ส่วนอีกกลุ่มได้เข้าไปรื้อค้นภายในรถแท็กซี่เพื่อไปดูอาวุธแต่ก็ไม่พบนะครับจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ทหารได้เข้าไปช่วยเหลือก่อนที่จะแยกคนเจ็บนำส่งโรงพยาบาลมีถูกลุม รายงานข่าวแจ้งว่านอกจากนี้ยังมีนปชบางคน แต่งชุดดำผูกผ้าพันคอสีแดงอยู่ในสภาพมึนเมาเดินหลงเข้าไปที่ลานจอดรถข้างห้างสรรพสินค้าโรบินสันสีลม ช่วงนั้นเองไปเจอกับกลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อหลากสีไปเห็นเข้าก็ยกพวกรุมทำร้าย ก็โดนลุมลุมเหยียบอะฮะโอ้บาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะฮะมีภาพบรรยากาศ ตอนโดนลุมอะฮะลองไปดูฮะ
มีตัวกระทืบตรงที่ศาลาแดง